รูปร่างดีไซน์ก็เล็กกระทัดรัดแบบนี้เลยนะครับสำหรับเจ้า MiniPowerBank นั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้มีปริมาณแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับซึ่งมันเหมาะมากๆในการพกพาในชีวิตประจำวันนะครับโดยเฉพาะสาวๆนะครับนอกจากน้ำหนักมันจะไม่เยอะแล้วนะครับวันหนึ่งเวลาที่เราออกจากบ้านไปทำงานเนี่ยอย่างมากในระหว่างวันเดี๋ยวนี้เราชาร์จมือถือแค่หนึ่งรอบนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นชาร์จแค่หนึ่งรอบใช้เจ้าตัวนี้เสียบชาร์จง่ายๆเลยครับเพราะว่ามันมาพร้อมกับหัวชาร์จสองแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ Lightning นะครับสำหรับมือถือ iPhone แบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นมือถือ iPhone รุ่นใหม่ๆหรือว่ามือถือ Android เดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะมีหัวชาร์จ Type C แบบนี้นี่เองนะครับเราสามารถงัดมันขึ้นออกมาแบบนี้เลยนะครับจากนั้นก็เสียบชาร์จเข้ากับมือถือได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับง่ายๆแบบนี้เรียบร้อยเลยแถมยังแน่นมากๆนะครับสลัดเท่าไหร่ก็ไม่หลุดเลยนะครับถ้าเป็นมือถือ iPhone ในสมัยนี้เนี่ยก็สามารถชาร์จได้ หนึ่งถึงสอง รอบเลยนะครับถ้าฝั่งมือถือ Android เนี่ยก็อาจจะชาร์จได้ประมาณรอบกว่าๆนิดๆนั่นเองและที่สำคัญการจะชาร์จไฟเข้า power bank ตัวนี้ก็ง่ายมากๆครับเราไม่จำเป็นต้องพกอุปกรณ์เยอะนะครับเพราะว่าในตัว power bank เนี่ยมันมีสายชาร์จติดมากับตัวแบบนี้เลยครับตอนแรกเรานึกว่ามันเป็นสายคล้องนะครับแต่จริงๆไม่ใช่นะมันเป็นสายชาร์จนะครับเราสามารถเอาหัว ยู เอส บี ตัวนี้นะครับไปเสียบเข้ากับหัวชาร์จนะครับแล้วก็สามารถไปเสียบชาร์จกับปลั๊กไฟได้เลยหรือว่าใครที่มีอุปกรณ์ชาร์จแบบ Type C อยู่แล้วก็สามารถเสียบชาร์จเข้าช่องนี้ได้เลยนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับยุคปัจจุบันนะครับที่เราไม่อยากพก power bank หนักแสนหนักนะครับเพราะเวลาเราออกจากบ้านไปใช้งานมือถือในชีวิตประจำวันเนี่ยอย่างมากในหนึ่งวันเราก็ชาร์จแค่หนึ่งครั้งนะครับแล้วต้องไม่ลืมอีกหนึ่งอย่างนะครับด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยมันสามารถเปิดออกมาแบบนี้แล้วใช้งานเป็นขาตั้งมือถือได้อีกด้วยนะครับเราเสียบชาร์จมือถือแล้วก็ตั้งวางไว้แบบนี้ได้เลยนั่นเองนะครับนายตึงหนืดหวังว่าอุปกรณ์นี้จะตอบโจทย์คุณผู้ชมทุกท่านนะครับและสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปนายตึงหนืดจะปักพิกัดในตะกร้าสีเหลืองหรือว่าลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับร้านที่นายตึงหนืดไปซื้อ power bank ตัวนี้มานั่นเองนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจก็สามารถไปซื้อมาใช้กันได้นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย